สวัสดีครับ ผมหมาก ดิจิทัลครับ แหมเราทำงานกับ Microsoft Teams นะครับ เราจะต้องเปลี่ยนหน้าไปเปลี่ยนหน้ามา เดี๋ยวก็มีคนแชท เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนทำเอกสารดูไฟล์เยอะไปหมดเลยนะครับ ก็แหงละว่าเป็นโปรแกรมที่ทรงพลังมากจริงๆ แต่ประเด็นก็คือว่าเรามีอยู่หน้าจอเดียวเอง และดันมีคน message มาหาเรา เราต้องคอยเปลี่ยนหน้าไปเปลี่ยนหน้ามาแบบนี้ เราจะมีวิธีไหนไหมที่จะแยกออกมาเป็นหลายหน้าต่าง เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ สมมติว่าตอนนี้เนี่ยผมกำลังดูอยู่ที่ Teams ของผม ผมกดไปที่ไฟล์ดูซิว่าไฟล์เนี่ยมีอะไรที่ผมต้องการทำบ้าง อ๋อ นี่ไงมี test ตรงนี้อยู่ที่ผมอยากจะทำงานนะครับ ก็จะมีงานที่เอกสารผุดมาอย่างนี้ เมื่อมี message เข้ามาเนี่ยผมก็ต้องกลับไปที่ในช่องแชทนะครับ เพื่อไปแชทกับเขา งานของผมที่กำลังทำอยู่มันก็ปิดลงไป มันต้องคอยกลับไปกลับมาดูแล้วไม่สะดวกเลยนะครับ จะเห็นว่านายคนนี้เนี่ย message มาบ่อยเหลือเกินนะผมอยากจะแยกมันเอาไว้ให้เป็นหน้าต่างแยกออกมาเลยนะครับ จะได้ไม่มาตีกัน วิธีการนะครับก็คือเลื่อนไปหาข้อความของนายคนนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเมื่อเอาเมาส์ชี้อยู่ที่คนคนนี้เนี่ยจะมีปุ่มเล็กๆขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ เรียกว่าปุ่ม Pop up ถ้าเราลองกดปุ่มนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น Pop up Windows ขึ้นมาแบบนี้นะครับ และในหน้าต่าง Teams เราก็สามารถจะย้อนกลับไปทำงานของเราได้นะครับ มี สอง หน้าต่างแล้วสะดวกขึ้นเยอะเลย หรือจะมีอีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำได้นะครับ ในกรณีที่เราเปิดเอกสารอยู่ แล้วเรารู้สึกว่าเอกสารเนี่ยไม่ควรจะต้องมาอยู่ในทีมนะ เราอาจจะรู้สึกว่าเราอยากจะแยกเอกสารมาทำเดี่ยวๆเลย เพราะว่าเราจะต้องจัดการเอกสารนั้นนานและคอยเปลี่ยนหน้าต่างไปมานะครับ วิธีการหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือแยกเอกสารตัวนี้ออกมาเป็นอีก Windows หนึ่งได้ วิธีการก็คือให้เลือกมาที่ปุ่มจุดจุดสามจุดนี้ที่เรียกว่า More Options เมื่อกดปุ่มเมนูตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเปิดเมนูใหม่ขึ้นมาบอกว่า Open in Browser หรือเปิดบนเบราว์เซอร์ เมื่อคลิกเข้าไปก็จะขึ้น Pop up แบบนี้ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ สามารถปิดได้เลยตามปกตินะ แต่สิ่งที่พบก็คือเราจะมีหน้าจอของไฟล์เมื่อกี้เลยนะครับ ให้เราแก้เอกสารได้ลงไปในนี้เลย จะเห็นว่านะตอนนี้ผมมี สาม หน้าจอแล้ว หน้าจอหนึ่งคือหน้าจอแชท หน้าจอสองคือ Teams หรือแม้กระทั่งหน้าจอไฟล์หน้าจออันนี้เนี่ยเราก็สามารถจะแยกออกมาเป็นอีก Windows หนึ่งได้เหมือนกันนะครับ ลองกดที่ปุ่มจุดๆสามจุดด้านบนตรงนี้ เมื่อกดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นเมนูใหม่โผล่ขึ้นมาให้คลิกเลือกอันที่เรียกว่า Open in SharePoint หรือเปิดใน SharePoint เมื่อกดเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าต่างไฟล์ก็จะถูกเปิดขึ้นมาอยู่ใน SharePoint Site แบบนี้ จะสังเกตนะครับว่ามีไฟล์แบบเดียวกันเป๊ะๆเลย และที่สำคัญก็คือการจัดการไฟล์ใน SharePoint แบบนี้เนี่ยจัดการได้ง่ายกว่าการจัดการผ่าน Microsoft Teams ด้วยซ้ำไปนะครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของการใช้งาน Microsoft Teams ให้มีความคล่องตัว โดยมีหลายๆหน้าต่างให้เราเลือกสลับการทำงานได้โดยที่ไม่ต้องปิดไปปิดมา ลองไปใช้ดูนะครับ ไม่ยากเลย สำหรับวันนี้ผมหมากดิจิทัลต้องลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ